สวัสดีครับ FC ลุงป่องมงคลโคราชครับ ตอนนี้เดินทางมาทำบุญปิดทองฝังลูกนิมิตพูดสั้น ๆ เลยที่ชื่อจริง ๆ เต็มๆเขาเรียกว่างานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิต ที่วัดหนองไผ่นะครับ ที่ฮือฮากันเยอะแยะมากมายรีวิวไปก็เยอะนะครับ ท่านที่ดูเฟซดูไลน์ดูอะไรทั้งหมด ดู TikTok ก็จะเจอแล้ว วัดหนองไผ่ตำบลมะค่าอำเภอโนนไทย เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตอนนี้ไฟแสงสีก็เริ่มทยอยเปิดกันแล้วนะครับ ไปกับลุงป่องมงคลโคราชครับ
แล้วแวะเข้ามาล้วงไหก่อนได้นะครับเชิญเลยครับเชิญเลย ทองคำนำโชคนะครับบัตรละ20 บาทพ่อแม่พี่น้องคนไหนที่ปิดทองเสร็จแล้วแวะเข้ามาล้วงไหทองคำนำโชคก่อนได้นะครับซื้อบัตรทางด้านซ้ายมือของท่านได้เลยขอบพระคุณครับ เชิญเลยนะครับเชิญเลยล้วงไหทองคำนำโชคนะครับบัตรละ20 บาทพ่อแม่พี่น้องคนไหนที่ปิดทองเสร็จแล้วแวะเข้ามาล้วงไหก่อนได้นะครับบัตรละ20 บาทเท่านั้นเชิญเลยครับเชิญเลยซื้อบัตรเชิญเลยครับเชิญเลยล้วงไหทองคำนำโชคนะครับบัตรละ20 บาทพ่อแม่พี่น้องคนไหนที่ปิดทองเสร็จแล้วแวะเข้ามาล้วงไหก่อนได้นะครับบัตรละ20 บาทเท่านั้นเชิญเลยครับเชิญเลยซื้อบัตรทางด้านซ้ายมือของท่านขอบพระคุณครับ เชิญเลยนะครับเชิญเลยล้วงไหทองคำนำโชคนะครับบัตรละ20 บาทพ่อแม่พี่น้องคนไหนที่ปิดทองเสร็จแล้วแวะเข้ามาล้วงไหทองคำนำโชคก่อนได้นะครับซื้อบัตรทางด้านซ้ายมือของท่านได้เลยขอบพระคุณครับ เชิญเลยครับเชิญเลยล้วงไหทองคำนำโชคนะครับบัตรละ20 บาทพ่อแม่พี่น้องคนไหนที่ปิดทองเสร็จแล้วแวะเข้ามาล้วงไหก่อนได้นะครับซื้อบัตรทางด้านซ้ายมือของท่านได้เลยนะครับขอบพระคุณครับ เชิญเลยนะครับเชิญเลยล้วงไหทองคำนำโชคนะครับบัตรละ20 บาทพ่อแม่พี่น้องคนไหนที่ปิดทองเสร็จแล้วแวะเข้ามาล้วงไหก่อนได้นะครับซื้อบัตรทางด้านซ้ายมือของท่านได้เลยขอบพระคุณครับ
พี่ชายอยากได้ปฏิทินใช่ไหมคะเอาอ่ะหนูอ่ะ แผ่นทองลงแผ่นทอง
เชิญเลยครับเชิญเลย
อยากได้ลงแผ่นทองอาสาธุจ้ะ40 บาทลุกเลยจ้ะพ่อลุกจ้ะพ่อขบวนหนูยาวเดินก้มใกล้ๆหนูเดินมาลูกหนูเดินมา หนูเดินมาลูกหนูเดินมาสาธุจ้ะก้มใกล้ๆจ้ะก้มใกล้ๆรองเท้าไม่ต้องถอดเรียงแถวหนึ่งมาเป็นแถวรับน้ำมนต์จากหลวงพ่อรับปฏิทินทำ40 บาทแบงค์เขียว2 ใบใส่บาทรับปฏิทินจากมือหลวงพ่อเกจิอาจารย์ดังหลวงพ่อผู้ท่านพระครูธนัดพี่น้องคะเหลือไม่กี่ใบ
เชิญเลยนะครับเชิญเลยเรื่องไหทองคำนำโชคนะครับบัตรละ 20 บาท
ถ้าทำ 100 บาทรับปฏิทินพร้อมเหรียญ
พ่อแม่พี่น้องคนไหนที่ปิดทองเสร็จแล้วแวะเข้ามาล้วงไหก่อนได้นะครับซื้อบัตรทางด้านซ้ายมือของท่านได้เลยนะครับขอบพระคุณครับ
สาธุจ้ะโอ้ยบันทึกภาพก่อนอ่ะจ้ะ จ้ะ จ้ะเอามาเลยจ้ะ
เชิญเลยครับเชิญเลย
เอามาเลยจ้ะ 100พร้อมปฏิทินสาธุกับคุณแม่พี่น้องคะ ตอนนี้ขออนุญาตนะคะมีสร้อยพี่น้องคะเหลือเพียงเท่านี้เหลือไม่ถึง20 เส้นท่านใดอยากบูชาพี่น้องตรงๆมาก่อนเลยจ้ะ
นะครับเชิญเลยล้วงไหทองคำนำโชคนะครับบัตรละ 20 บาท
มีไม่มากแม่จ๋ามีไม่มาก
พ่อแม่พี่น้องคนไหนที่ปิดทองเสร็จแล้วแวะเข้ามาล้วงไหก่อนได้นะครับบัตรละ 20บาทเท่านั้น
เหลือไม่ถึง 15 เส้น เหรียญประคำสร้อยประคำลงยันอักขระ
ซื้อบัตรทางด้านซ้ายมือของท่านได้เลยขอบพระคุณครับเชิญเลยครับเชิญเลย
พร้อมเหรียญหลวงพ่อยอดทำ 100 บาท รับจากหลวงพ่อได้เลยค่ะเอาได้อีกนะใครอยากบูชา2 เส้น3 เส้นได้จ้ะมีไม่มากแม่จ๋ามาเด้อมาเด้อสร้อยประคำเหรียญหลวงพ่อยอดกับเกจิอาจารย์ดังเหรียญหลวงพ่อยอดท่านพระครูถนัดเป็นคนแจกเป็นคนมอบท่านใดอยากได้เป็นมงคล100 บาทจ้า เหลือ15 เส้น
เชิญเลยนะเชิญเลยล้วงไหทองคำนำโชคนะครับบัตรละ 20 บาท
มีไม่มากสร้อยประคำสวมใส่ ลงยันเรียบร้อยปลูกเสกเรียบร้อย
พ่อแม่พี่น้องคนไหน ทองเสร็จแล้ว
นะคะ ทำ 1 40 บาทรับปฏิทินจ้า
แวะเข้ามาล้วงไหก่อนได้นะครับบัตรละ 20 บาทเ
สาธุจ้าพ่อจ๋า40รับปฏิทินจ้าแม่จ๋าพี่จ๋าสร้อยประคำนะคะมีเหรียญหลวงพ่อยอดมอบนะคะโดยหลวงท่านพระครูถนัดเกจิอาจารย์ดัง100 บาทเหลือ15เส้น100 บาทเหลือ15เส้นสร้างกำแพงโบสถ์พี่จ๋ามีไม่มากนะมีไม่มากนะหมดแล้วหมดเลยจ้ะนะคะมีที่นี่ที่เดียวรับจากมือเกจิอาจารย์ดังค่ะสาธุพี่น้องคะนาทีทองนี้สร้อยประคำ100 บาทบูชาใส่นะคะติดไม้ติดมือสวมใส่ที่คอนะคะเป็นเครื่องนะคะออกมาของขลังอยู่อกอยู่ใจไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัย100 บาทสร้อยประคำของเหรียญหลวงพ่อยอดเป็นคืนแรกไหมเป็นคืนแรกของงานวันคืนที่เจ็ดใส่บาตรเลยจ้าหนูใส่บาตรเลยลูกเอาใจจ้าเอาใจจ้า แม่จ๋า แม่จ๋าเอาใจเดินมาเลยจ้าเตรียมปัจจัยใส่บาตรตามกำลังพี่น้องคะบูชา สร้อยประคำพร้อมเหรียญหลวงพ่อยอดพี่ชายเดิน
จะองค์แรกเลย
รอก่อนนะครับสักครู่นะครับเอาแม่จ๋าปิดทองลูกที่9ครบแล้วนะครับ
องค์แรก ยกสังฆทานขึ้นอธิษฐานระวังเลย
มาร่วมกันถวายสังฆทานทางนี้ได้เลยจ้าแม่จ๋าเชิญเลยจ้า
ยกสังฆทานขึ้นอธิษฐานระวางไว้เลยจ้ะ
แม่จ๋า แม่จ๋าเชิญเลยนะครับ
สาธุจ้ะ
ตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาของคุณแม่เลยนะจ้าเชิญเลยจ้า
วางบนผ้าเลย
ครับหยิบสังฆทานได้เลยนะคุณแม่นะ
สาธุเอาแล้วหยิบที่กรวดน้ำรอเลยจ้ะ
เลือกได้เลยครับเลือกได้เลยครับ
หยิบที่กรวดน้ำไม่รอเลย
เรียนเชิญทางนี้เลยนะครับผู้ใจบุญใจกุศลทุกคนทุกท่านนะครับที่มาร่วมงาน
เรื่องโยมเด้อ
เดี๋ยวรอสักครู่นะรอคน
วันนี้นะครับ ถวายสังฆทานกรวด
โยมมาร่วมบุญกันได้โยมนะโยมเด้อตั้งจิตตั้งใจโยมพี่อธิษฐาน
อายุที่ขยับเข้ามาทางนี้เลยโยมพี่ขยับเข้ามาทางนั้น เอาคนข้างหลังเข้ามาเลยสังฆทานแล้วยกเข้ามา
ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานนะโยมเด้อสาธุจ้าโยมตั้งใจรับพรโยมนะ จัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังพระลังสาธุจ้าโยม ขอให้โยมมีอายุวันนะสุขังพละผิวพรรณผ่องใสเจริญรุ่งเรืองในการงานการเงินนะโยมเด้อ โยมมาร่วมบุญกันก่อนนะโยมนะโยม
เด้อโยมเด้อ
ตั้งจิตตั้งใจยกขึ้นอธิษฐานอธิษฐาน
เป็นสิ่งดีๆ โยมมาเด้อจ้า มาเด้อมาเด้อคุณโยมเด้อเด้อ
ตั้งใจ
สาธุ
มาเด้อคุณโยมเด้อมาลอยเทียนเป็นผู้ส่งเดินทางกลับนะโยมนะเอาเรื่องเอาชัยนะโยมนะลอยทุกข์ลอยโศกลอยโรคลอยภัยโชคดีมีชัยทั้งไปแล้วก็กลับนะคุณโยมนะมาเด้อมาลอยลูกลอยไหมครับ ลอยเทียนไหมลูกสวยนะมีไฟด้วยลูกมา มาเด้อจ้าคุณโยมจ๋า มาลอยเทียนประจำวันเกิดก่อนเด้อจ้า
ตวานิโรชันติ
โยมนะมาร่วมกันในการลอยเทียนประจำวันเกิดนะโยมนะลอยทุกข์ลอยโศกลอยโรคลอยภัยโชคดีมีชัยทั้งไปแล้วก็กลับนะโยมนะโยมตรงนี้อธิษฐานเสร็จตู้แล้วโยมก็หยิบเลยนะคุณโยมนะว่าคุณโยมเกิดวันอะไรนะคุณโยมนะคุณโยมจ๋ามาตรงนี้ก่อนเด้อจ้า มาลอยเทียนประจำวันเกิดนะลอยทุกข์ลอยโศกลอยโรคลอยภัยโชคดีมีชัยทั้งไปแล้วก็กลับเด้อจ้า โมทนาสาธุ นี่ทีมฟุตบอลไหนนี่ลูก
เป็นสิริมงคล
ทีมฟุตบอลเนี่ย
หลังจากนี้ขอให้โยมมีแต่ความสุขกายสบายใจ
มาเด้อจ้า มาเด้อคุณโยมเด้อ มาเด้อ มาเด้อ มาลอยทุกข์ลอยโศกลอยโรคลอยภัย โชคดีมีชัยทั้งไปแล้วก็กลับนะ เรามาลอยเทียนประจำวันเกิดนะโยมนะ ให้ตัวเคราะห์ตัวโศกตัวโรคตัวภัยเคราะห์หามยามร้ายให้ลงไปแม่น้ำนะโยมนะ ก่อนเดินทางกลับนะคุณโยมเด้อ เราแบกทุกข์แบกโศกแบกโรคแบกภัยมาตั้งแต่ปีที่แล้ว อันนี้ก็ปีใหม่แล้วคุณโยมเด้อ โยมก็มาลอยทิ้งซะนะเด้อ มาลอยทิ้งไว้ที่นี่เด้อ มาลอยทุกข์ลอยโศกนะ
ตั้งใจภาวนา
ลอยเทียนประจำวันเกิดนะโยมนะ โยมเกิดวันอะไร
คุณพระสงฆ์
คุณโยมก็
คิดถึงคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์นะโยมเด้อ ทุกข์โศกโรคภัย เคราะห์หามยามร้าย ความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจทั้งหลาย ออกไป Aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. โยมต่อไปจะเป็นการบังสุกุลเป็นนะโยมเด้อ เพื่อเป็นสิริมงคลต่อโยมเกิดเป็นคนใหม่แล้วขอให้โยมมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
เชิญบริจาคโลงศพไร้ญาติก่อนนะคะ ตามศรัทธาเลยนะคะ เท่าไหร่ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ศรัทธานะคะ เชิญเลยนะคะ ตามศรัทธาของท่านเลยค่ะ 5 บาท 10 บาทก็ได้นะคะ เชิญค่ะ เชิญบริจาคโลงศพไร้ญาติก่อนนะคะ ตาม